แก้วปวกสามกษัตริย์ แก้วปวกสามกษัตริย์จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีขนาดเม็ดอยู่ที่ สองจุดสอง คูณ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ลักษณะค่อนข้างที่จะกลมรีค่ะ เม็ดนี้เป็นแก้วปวกสามกษัตริย์ เป็นแก้วปวกทรายค่ะ ประกอบไปด้วยปวกทรายเงิน ทรายทอง และทรายนาคค่ะ มีแก้วกาบเงินร่วมด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะสหชาติร่วมกับแก้วกาบเงินค่ะ นี่คือด้านหลังของแก้วนะคะ แก้วเม็ดนี้ขนาด สองจุดสอง คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอ กำไลข้อมือหรือว่าแหวนชายขนาดทรงเรือนใหญ่ๆค่ะ แก้วเม็ดนี้มีความใสมากๆเลยค่ะ เป็นแก้วที่เจียหลังเต่านะคะ มองมุมข้างๆเราจะเห็นค่ะว่าเป็นปวกทรายค่ะ คือปวกทรายก็คือปวกที่อยู่ด้านล่างของแก้วค่ะ เป็นคล้ายๆกับเม็ดทรายนะคะ เชื่อกันว่ามีความโดดเด่นในด้านโชคลาภ เงินทอง ค้าขายรุ่งเรือง ทรัพย์สินเพิ่มพูน ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์ค่ะ มีจำนวนมหาศาลมากมายจนนับไม่ได้ เหมือนกับนับเม็ดทรายไม่ได้ค่ะ และเม็ดนี้นะคะก็ยังมีกาบเงินร่วมด้วยตรงนี้นะคะ กลิ้งกับแสง เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายสีเงิน สะท้อนออกมาให้เราเห็นสวยงามชัดเจนมากค่ะ สีของเม็ดนี้นะคะ กาบเงินค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ครึ่งหนึ่งของแก้วเลยนะคะ เป็นกาบเงิน ก็จะเห็นค่ะว่าเมื่อกลิ้งกับแสงจะเห็นประกายสีเงินสะท้อนออกมา ให้เราเห็นชัดเจนสวยงามนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็น เป็นกาบทราย เป็นแผ่นปวกทรายค่ะ ปวกทรายนาคนะคะ จะเป็นสีออกนาคๆค่ะ สีแดงอมน้ำตาลค่ะ และปวกทองนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นว่าเป็นสีทองชัดเจนเลยนะคะ แก้วเม็ดนี้ เป็นแก้วปวกทรายทอง ทรายเงินและทรายนาคที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ อยากได้อิทธิคุณโดดเด่นทางด้านโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ และมีแก้วที่สวยใสไร้ตำหนิ มองลอดเข้าไปเห็นปวกทรายที่สวยงามชัดเจนสะท้อนออกมาทั้งสีเงินสีทองและสีนาค และเมื่อกลิ้งกับแสงก็ยังมีกาบเงินที่เล่นกับแสงออกมาสะท้อนให้เราเห็นอย่างสวยงามค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วเม็ดนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้กับแอดมินค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ